สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะพูดถึงสองสาวไทยที่เล่นให้กับลีกตุรกี ทั้งชัชชุอรโมกศรีและก็อัจฉราพรคงยศ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มเกมแรกที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรายการ Kupa volleyball ซึ่งก็ถือว่าเป็นรายการแรกๆนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ลีกใหญ่ ในวันนี้นะครับเกมแรกสาวไทยของเรานะครับช่วยทีม Sariyer เอาชนะไปได้ สามศูนย์ ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบแปดต่อสามสิบ แล้วก็เซตที่สามเอาชนะไปได้เป็น ยี่สิบห้าต่อสิบหก ก็ถือว่าเป็นการเก็บชัยชนะที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ปกติแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาทีม Sariyer ก็สามารถเอาชนะในการแข่งขันบางรายการได้เป็น สามต่อสอง นะครับ แต่เกมแรกวันนี้สามารถปิดเกมได้ด้วย สามศูนย์ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจริงๆ สำหรับรูปแบบเกมของ Sariyer วันนี้นะครับ สิ่งที่เราเห็นจากเกมก็คือทีมยังไม่ได้ลงตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ควรนะครับ อีกอย่างหนึ่งสาวไทยของเราทั้งสองคนก็เพิ่งเดินทางไปที่ตุรกีแล้วก็ร่วมกับ Sariyer ได้ไม่ถึง สองสาม วันเองนะครับ ทำให้รูปแบบเกมที่เห็นวันนี้ก็อาจจะมีการติดขัดบ้างนะครับ แต่ก็เห็นได้หลักเลยว่าสองสาวไทยของเรานะครับ ช่วยเกมได้ค่อนข้างมากเลย แล้วก็ลงเป็นตัวหลักให้กับทีม ทั้งสามเซตเลยนะครับที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นทางอัจฉราพรคงยศนะครับ ที่สามารถปิดเกมแล้วก็สามารถที่จะช่วยทีมให้เอาชนะได้ตั้งแต่เซตแรกนะครับ โดยการเสิร์ฟจี้ทำให้ทางทีม พี ที ที ไม่สามารถที่จะเปิดเกมบุกกลับมาได้ ก็เอาชนะไปก่อนเลยนะครับ ในเซตที่หนึ่ง กลับมาในฤดูกาลนี้นะครับ ถือว่าอัจฉราพรช่วยทีม Sariyer ได้ดีเลยทีเดียวนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่สามารถช่วยเกมของ Sariyer ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกคนหนึ่งก็คือทางชัชชุอรของเรานั่นเอง เกมวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกหรือว่าเกมรับนะครับ เข้ามือชัชชุอรมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะโต้ตอบเอาแต้มให้กับทาง Sariyer รวมถึงการบล็อกสวยๆหลายๆลูกเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นเกมที่สาวไทยอย่างชัชชุอรนะครับ ทำได้ดีมากๆวันนี้ ส่วนอีกคนนึงนะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือคิมเบอร์รี่นะครับ มือบีหลังจากทางเยอรมนีที่เข้ามาช่วยทีมในปีนี้ ก็มีหลายๆลูกนะครับ เซตเตอร์ยกให้กับทางผู้เล่นสูงคนนี้ แล้วก็สามารถที่จะทำแต้มให้กับทาง Sariyer ได้ดีพอสมควรนะครับ แต่ก็อาจจะมีพลาดบ้างนะครับ ในช่วงเซตที่สองที่ผ่านมา ซึ่งเกือบจะเอาชนะแบบขาดลอยแล้วนะครับ แล้วก็ไปพลาดเองทำให้เสียแต้ม ก็ สามารถที่จะแก้เกมได้นะครับ ปิดเกมได้แล้วก็เอาชนะได้ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นนะครับ หากว่าทาง Sariyer รวมตัวกันทั้งสามคนแล้ว เชื่อว่าทีมของ Sariyer น่าจะแกร่งขึ้นมากกว่านี้นะครับ นี่เป็นเพียงแค่แมตช์แรกหรือว่าการแข่งขันแรกที่เขามารวมตัวกันได้ไม่ถึงสัปดาห์นะครับ ทำได้ดีขนาดนี้แล้วก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอยินดีไปด้วยเลย เพราะว่าเกมรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คงจะเป็นการแข่งขันที่หนักขึ้น แล้วก็ได้เจอทีมที่ใหญ่ขึ้น หากว่าสามสาวนี้สามารถช่วยกัน แล้วก็เป็นตัวหลักให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็แข็งแกร่งก็เชื่อว่าทีมของ Sariyer เองก็จะนำชัยแล้วก็ไปถึง แปด ทีมสุดท้ายได้อย่างแน่นอน สำหรับการแข่งขันในแมตช์ต่อไปนะครับ ก็จะมีในวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนอีกนะครับ ก็ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาด้วย สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ